Bluetooth Streaming and Control ผ่านแอปพลิเคชัน
อ่า ถูกต้องสตรีมมิ่งก็คือใช้เปิดเพลงผ่านอุปกรณ์ได้ แล้วก็ควบคุม
ครับผม ผ่าน
ตัวลำโพงผ่านบลูทูธได้เลย โอเคครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับผมป้าย Audiocity ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาไปดูเจ้าตัวไหนครับคุณนัท
เป็นลำโพงตัวหนึ่งเป็นลำโพงขนาด 8 นิ้วของแบรนด์
ครับ
Mackie ครับ
บอกก่อนเลยว่า Mackie เนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยทำแบบว่ามีแบตในตัวมานะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือเขาทำมาพิเศษมีแบตในตัวมี Application Control ด้วย
อืม โอ้โหจริงเหรอครับ
ชื่ออะไรครับ จริงเหรอครับเหมือนคุณไม่เชื่อคุณก็เปิดดูอยู่เนี่ย
ชื่อรุ่น Thump Go
คือพัฒนามาจากโอบามา
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ประธานาธิบดีสหรัฐ
โอเคเดี๋ยวให้คุณนัทพาไปดูดีกว่าว่า Thump Go เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปของทางต่างประเทศก่อนเลยบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยคือจะเข้าช่วงเดือนมีนาปีหน้า
อืม อาจจะเป็นช่วงปีหน้าใช่ใช่
ประมาณมีนาใช่ปีหน้านะครับผมเดี๋ยวเราให้ดูก่อนเลยว่าเป็นยังไงไปครับ เอาออกด้วย โอเค
อันนี้ก็หน้าตาของเขา
Thump Go กี่นิ้วครับคุณนัทเมื่อกี้ให้ดูก่อนนะครับ
8 นิ้ว Portable ด้วยแบตเตอรี่ Power Loudspeaker ขนาด
มี ใช่
8 นิ้วพกพา แล้วก็เป็นลำโพง Active
2 Channel Digital Mixer นะครับผมก็มีให้กัน2 Channel เลยครับเป็น Combo Jack
ใช่ ก็คือ Combo Jack ครับ ใช่ครับ
ใช่
อันนี้ก็เป็นด้านหลังของเขา
ใช่ครับผมแต่ว่าเขาก็แยก Channel มาให้อย่างชัดเจนเลยนะว่าเป็น Channel 1 Channel Bluetooth Channel 2 แล้วก็ Channel Bluetooth ด้วย
ใช่แล้วก็มี
ครับผม
Master Volume แล้วก็เป็น
อันนี้เป็น
True เป็น Output ออกไปสำหรับเชื่อมลำโพงได้อีก
ครับผม คือ Mackie นี่ก็ทำให้ดูง่ายนะก็คือเขาแบ่งเส้น
อืม
ชัดเจนเลยว่าคืออันไหนของ Channel ไหน
ใช่ใช่
ใช่ แต่รูปร่างนี่ดูแข็งแรงดีนะผมชอบนะสไตล์ Mackie
200 วัตต์ amp class D ครับ แล้วก็แบตเตอรี่ชาร์จได้
12 ชั่วโมง Bluetooth Streaming and Control ผ่านแอปพลิเคชัน
ถูกต้องสตรีมมิ่งก็คือใช้เปิดเพลงผ่านอุปกรณ์ได้ แล้วก็ควบคุมตัวลำโพงผ่านบลูทูธได้เลย
ครับผม ผ่าน ยุคนี้ถือว่าเริ่มจะเป็นอย่างนี้กันหมดแล้วนะ
อืมใช่ใช่
ใช่ก็คือ control ผ่านมือถือ iPad
ใช่ครับ อันนี้บอกไปแล้วครับ เป็น in กับ
โอ้ย
out ของเขา เป็น combo jack
อันนี้นะครับคุณนัทผมชอบมากนะตรงนี้
อันนี้เขาเป็นเหมือน voicing mode ของเขาเนี่ยที่มีให้เลือกว่าจะให้ลำโพงเขาใช้โหมดอะไรนะครับ โหมดของเขาก็จะมี music speech monitor แล้วก็ sub เขาจะบอกเป็นกราฟย่านความถี่มาว่าเขาคัดอะไรช่วงไหนไปอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ boost ช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ก็คือการที่จะกด Speaker Mode ก็คือตัวด้านบนเล็กๆที่เป็นช่วงที่ผมถามเมื่อกี้
อ่าใช่
ที่เป็นปุ่มให้กด
ใช่ครับ
Indoor Outdoor ได้หมด
ได้หมดครับ
ครับผม อันนี้อะไรครับคุณนัท
Feedback Eliminator นะครับ
คืออะไรฮะ
คือตัวช่วยที่กำจัด feedback ต่างๆและเสียงหวีดเสียงหอนนะครับเขามีในตัวเขาด้วยนะครับ
ถือว่าครบเครื่องนะโลโก้ก็เหมือนเดิมผมว่าน่าตรงนี้น่าจะเป็นไฟแน่เลยนะกลมๆตรงเนี้ย
เป็นไปได้ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นไฟ Music Ducking
แล้วตรงนี้เป็นไฟไหมเมื่อกี้
น่าจะเป็นไฟตรงขีดอะ Mackie ตรงขีดตรงไหนเป็นขีดเป็นไฟหมด
เป็นไฟอยู่แล้ว <laughs> ใช่
<laughs> นี่ด้านหลังอย่างที่ผมบอกวิธีกดคัดที่คุณนัทได้เสนอไปเบื้องต้นที่คุณนัทอธิบายไปเบื้องต้นเมื่อกี้
อ๋อ ครับ นี่ตรงมุมซ้าย
ใช่มุมซ้าย Music Please
นี่ครับเลือกโหมดได้เลย
ใช่
มีให้เรา4โหมด
แล้วด้านขวาเนี่ยครับคุณนัทด้านขวาบนที่มี outdoor mode อันนี้คืออะไรครับ
ก็จะมีปุ่ม outdoor mode เวลาใช้งานนอกสถานที่ใช้ในพื้นที่ที่แบบกว้างๆใหญ่กว่าในห้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะใช้
ครับ
outdoor mode ได้แล้วก็เป็น music ducking ก็ ลดเสียงเพลงเวลามีเสียงพูดเข้าไป นะครับเขาจะลดให้อัตโนมัติเลยแล้วก็ตัวกำจัด feedback ครับสุดท้ายก็เป็น front LED ก็คือไฟด้านหน้าจะเปิดหรือปิดก็ได้
แล้วก็มี pair ด้วยนะดูเหมือนว่า pair บลูทูธได้นะ2ตัว
อ๋อตรง channel ที่2 ที่มีปุ่ม
ใช่
pair กับปุ่มลิงก์
ด้านบน ใช่ครับ ผมว่าน่าจะเป็นปุ่มที่ไว้บลูทูธสเตอริโอ
ก็อาจจะลิงก์กัน2ตัวได้ด้วย
ใช่แล้วอันนี้ล่ะครับตรงที่ Channel 1ที่มีไลน์กับไมค์นี่คืออะไรครับ
ก็ไว้เลือกสัญญาณ Input ว่าจะเป็นสัญญาณไมค์หรือว่าสัญญาณไลน์
ทาง Channel 2ตรงกลางที่เป็นรูเล็กๆนี่ใช่ 3.5 ไหม
ใช่ครับน่าจะเป็นออก 3.5
โอเค
ไม่ต้องเสียบสายก็คือมีแบตนั่นแหละ
ใช่ไม่ต้องเสียบสายเลย Go
Thump Go ก็หน้าตาจะประมาณนี้
8 นิ้วก็คือสายพกพานะผมว่านะ
เน้นพกพาอยู่แล้ว
8 นิ้วนี่เล็กนะเท่า JBL ตัว Eon One Compact ไหม
เออใช่
เท่ากันไหม
น่าจะเท่ากัน
ถ้าสมมติถ้าตัวเท่านั้นก็คือพกพาสะดวกนะ ใช่แล้ว Mackie นี่ก็คือเสียงก็คือระดับโลกเหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อยู่ที่ว่าคนชอบเสียงของแบรนด์ไหนนั่นเอง
ใช่ใช่
จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าราคาเนี่ยถ้าสมมุติเข้าไทยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับเว็บนะครับตัวผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าราคาเนี่ยจะคงที่เท่านี้หรือเปล่า
อืม
ยังไม่รู้ว่ามีนาเนี่ยราคาเขายังเป็นราคานี้ไหมนะครับแต่ว่าบอกก่อนนะครับว่าของเนี่ยยังไม่เข้ามาอย่าเพิ่งสั่งกันเข้ามานะครับคือถ้าสมมุติของเข้ามาแล้วเนี่ยผมจะแจ้งให้ทราบทางด้านหน้าแฟนเพจแล้วก็เว็บไซต์ของเราว่าของเข้ามาแล้วนะครับ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็จะเอามารีวิวให้ดูด้วย
ใช่
มาดูตัวจริงมาฟังเสียงกันเลย
ครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดู
ครับ
นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากติดตามเรานะครับว่าอัปเดตข่าวสารอะไรบ้างนะครับสามารถเข้าไปติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับของเราก็คือ AudioCity นั่นเองนะครับผมหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือเว็บไซต์ของเรานะครับก็คือ audiocity.co.th นะครับผม
สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ